มูลนิธิประถมบรมราชานุสรณ์นะครับจัดจุดรับบริจาคสิ่งของเพื่อจะนำไปมอบให้กับผู้ประสบอุทกภัยครับที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งจะเดินทางไปมอบกันในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้ นายสุภโชคทองสุขใสรองหัวหน้าฝ่ายกู้ชีพกู้ภัยมูลนิธิประถมบรมราชานุสรณ์เปิดเผยว่าจากการที่ได้เกิดอุทกภัยขึ้นในหลายพื้นที่ในหลายจังหวัดของประเทศส่งผลให้มีประชาชนได้รับความเดือดร้อนหลายครัวเรือนซึ่งในเบื้องต้นมีหน่วยงานราชการหน่วยงานเอกชนในพื้นที่ที่ประสบปัญหาเข้าให้การช่วยเหลือในเบื้องต้นแล้วแต่เนื่องจากอุทกภัยในครั้งนี้มีความรุนแรงกินพื้นที่เป็นบริเวณกว้างจึงทำให้การช่วยเหลือจากหน่วยงานต่างๆที่เข้าไปในพื้นที่ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการของผู้ประสบภัย นอกจากนี้ก็ยังมีอีกหลายพื้นที่ที่ยังไม่ได้รับความช่วยเหลือ มูลนิธิประถมบรมราชานุสรณ์นั้นได้รับการประสานร้องขอจากพื้นที่ที่เกิดเหตุอุทกภัยว่ายังมีหมู่บ้านในพื้นที่ตำบลบ้านป้อมและตำบลภูเขาทองอำเภอพระนครศรีอยุธยายังมีผู้ได้รับความเดือดร้อนและยังไม่ได้รับการช่วยเหลืออยู่ประมาณ ห้าร้อย ครัวเรือน ดังนั้นมูลนิธิจึงใคร่ขอความอนุเคราะห์จากประชาชนในจังหวัดราชบุรีร่วมการบริจาคสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สำหรับสิ่งของที่บริจาคและจะนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยในครั้งนี้จะประกอบไปด้วยข้าวสารอาหารแห้งยารักษาโรคปลากระป๋องบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปน้ำมันพืชขนมน้ำดื่มเสื้อผ้ารวมไปถึงของใช้จำเป็นในการยังชีพสิ่งของทั้งหมดก็จะนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยขบวนรถครับจะออกเดินทางไปยังพื้นที่ประสบอุทกภัยในเวลาตีห้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้ หากผู้มีจิตศรัทธาท่านใดครับจะร่วมการบริจาคก็สามารถบริจาคกันได้ที่สำนักงานของมูลนิธิประถมบรมราชานุสรณ์ติดถนนเพชรเกษมหน้าเชิงเขาแก่นจันทร์หรือโทรมาสอบถามข้อมูลโทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สาม สอง สาม สาม แปด สี่ หนึ่ง สี่
ในปัจจุบันนะครับได้เกิดอุทกภัยขึ้นในหลายพื้นที่ในหลายจังหวัด ของประเทศไทยนะครับส่งผลให้มีประชาชนได้รับความเดือดร้อน เป็นจำนวนหลายครัวเรือน เบื้องต้นมีหน่วยงานราชการแล้วก็หน่วยงานเอกชนได้เข้าให้การช่วยเหลือแล้วนะครับแต่ยังคงไม่เพียงพอนะครับยังคงมีประชาชนในหลาย หมู่บ้านที่ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือ ทางมูลที่ปฐมบรมราชานุสรณ์ได้ตระหนักถึงความเดือดร้อนของพี่น้อง ประชาชน ในพื้นที่ประสบอุทกภัยนะครับจึงได้จัดตั้ง จุดรับบริจาค ข้าวสารอาหารแห้งเครื่องอุปโภคบริโภคน้ำดื่มยารักษาโรค เพื่อที่ทางมูลที่นะครับจะได้นำไป ส่งมอบและให้การช่วยเหลือพี่น้องผู้ประสบภัย ในพื้นที่จริงนะครับ ฉะนั้นจึงขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดราชบุรีนะครับ ร่วมบริจาคได้ที่ สำนักงานมูลนิธิปฐมบรมราชานุสรณ์จังหวัดราชบุรีนะครับตั้งอยู่ที่เชิงเขาแก่นจันทร์ หรืออาจจะมีเจ้าหน้าที่อาจจะมีเจ้าหน้าที่นำรถไปรับบริจาคตามพื้นที่ต่างๆของจังหวัดราชบุรีนะครับ ขอฝาก พ่อแม่พี่น้องร่วมทำบุญด้วยนะครับ ขบวนนี้จะออกเดินทางวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้นะครับเราจะนำ ข้าวของเครื่องใช้ที่พ่อแม่พี่น้องบริจาคมาเนี่ยส่งมอบให้ถึงมือ ให้ถึงมือ ผู้เดือดร้อนเลยจริงๆเลยนะครับเราจะนั่งเรือเข้าไปในหมู่บ้านเลยนะครับ